สวัสดีค่ะ 5 วิธีลดเสี่ยงผู้สูงอายุจากภัยโควิด-19 แนะ 5 วิธีปฏิบัติเพื่อให้ผู้สูงอายุปลอดภัยจากโควิด เน้นให้หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านหากไม่จำเป็น ที่สำคัญหากคนในบ้านมีประวัติเสี่ยง หรือไปสถานที่แออัดมาให้เว้นระยะห่างจากผู้สูงอายุอย่างน้อย 1-2 เมตรค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อไปยังกลุ่มผู้สูงอายุ เพราะหากได้รับเชื้อจะมีอาการรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ นายแพทย์โอภาส อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยค่ะ ระลอกใหม่นี้ที่พบผู้ติดเชื้อจากการเดินทางไปทำงานนอกบ้านที่เป็นสถานที่แออัด อากาศถ่ายเทไม่สะดวกหรือมีคนอยู่เป็นจำนวนมาก บางรายอาจจะมีอาการน้อย หรือไม่แสดงอาการ กรมควบคุมโรคจึงขอให้ผู้ที่ออกไปทำงานข้างนอกแล้วต้องกลับเข้าบ้านในทุกวันตอนเย็น ควรที่จะระมัดระวังอย่าประมาท ลดการใกล้ชิดในครอบครัว เพราะอาจจะนำเชื้อมาแพร่สู่คนในครอบครัวได้ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ กรมควบคุมโรคขอแนะนำ 5 วิธีปฏิบัติเบื้องต้นเพื่อป้องกันให้ผู้สูงอายุปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ดังนี้ค่ะ 1. ให้หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านหากไม่จำเป็นค่ะ 2. หมั่นใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่อต้องออกนอกบ้านหรือมีคนมาเยี่ยม 3. ให้หมั่นล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ 4. แยกสำรับอาหารและของใช้ส่วนตัว 5. หากออกไปนอกบ้านเมื่อกลับมาให้รีบอาบน้ำและสระผมทันที นอกจากนี้นะคะ หากคนในบ้านมีประวัติเสี่ยง หรือไปสถานที่ที่แออัดมา ให้เว้นระยะห่างจากผู้สูงอายุอย่างน้อย 1-2 เมตรนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ปอดอุดกั้นเรื้อรัง ไตวายเรื้อรัง เป็นต้นค่ะ ขอให้อยู่บ้านไม่ไปร่วมกิจกรรมหรืองานสังสรรค์ต่างๆ หากิจกรรมในบ้านทำเพื่อผ่อนคลาย เช่น รดต้นไม้ ทำความสะอาดบ้าน และออกกำลังกายให้แข็งแรงค่ะ แต่หากจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านให้สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า 100% ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง การไม่ไปในสถานที่ที่แออัดหรืออากาศถ่ายเทไม่สะดวกค่ะ และเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกันเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด-19 จากสิ่งแวดล้อมภายนอกและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ